ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เราก็หลับตา เบาๆผ่อนคลาย สบาย อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรา เกร็ง ตึงนะจ๊ะ ผ่อนคลาย สบาย แล้วเราก็ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่กลางกายของเรา กลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ นึกถึง บุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา กระทั่งถึงวันนี้นะ มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้วนะ กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็น เป็นแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ใจ เราหยุดนิ่ง อยู่ในกลางดวงบุญใสๆดังกล่าวนั้นนะ หยุดเบาๆ แตะเบาๆนะ ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร ทำความรู้สึกก็มีอยู่ เพราะใจของเรานะเป็นธาตุสำเร็จ นึกอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่จะชัดต่อเมื่อ ใจหยุดนิ่ง ได้สนิทสมบูรณ์ 100% นะจ๊ะ เพราะนั้นเราทำความรู้สึก ว่ามีอยู่ไปก่อน นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ค่อยๆแตะใจไปเบาๆที่กลางดวงบุญนั้น เดี๋ยวมันจะค่อยๆชัดขึ้นมาเอง ไม่ชัดไม่เห็นเป็นไม่มี ถ้าเราวางใจได้ ถูกส่วน ซึ่ง ก็ต้องค่อยๆสังเกตไป ว่าเราวางใจยังไงเนี่ย ตึงเกินไปไหม หย่อนเกินไปไหม สม่ำเสมอไหม ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ พอเราสังเกตได้จับจุดได้ ว่าเราได้ วางใจอย่างนี้ ทำอารมณ์อย่างนี้ ใจจึงจะหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายได้ เราก็ทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการรักษาใจให้ใสๆในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนจึงมีความ สำคัญมาก ที่จะมีผลต่อ การปฏิบัติธรรม ซึ่งจะทำให้เราง่าย ในการวางใจนะจ๊ะ แล้วก็จะเข้าถึงอย่างง่ายๆ ทำง่ายได้ง่าย เนี่ยมันสั่งสมพื้นฐานอารมณ์ดี อารมณ์สบาย อารมณ์ที่เป็นกุศล เดี๋ยวจะวางใจเนี่ยมันก็จะ ชำนาญขึ้น พอวางใจเป็น แล้วเราก็ทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกวัน มันก็จะค่อยๆชำนาญ ค่อยๆชัดขึ้น จนกระทั่งชัด เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก แล้วก็ชัด ยิ่งกว่าลืมตาเห็น วัตถุภายนอก คือจะเก็บรายละเอียดได้เอง เห็นไปพร้อมกับรายละเอียด เพราะนั้นตอนนี้เราก็วางใจที่กลาง ดวงบุญนี้นะจ๊ะ อย่างเบา สบาย นี่แหละคือสิ่งที่ จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้ง สำคัญที่สุด แต่มนุษย์ไม่เข้าใจนะ ว่าตรงนี้สำคัญที่สุด เป็นงานที่แท้จริง และก็จะได้ประโยชน์ที่สุด คือเข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายใน กระทั่งเราเกิดความพึงพอใจ ในประสบการณ์ภายในของเรา พึงพอใจใน จุดที่เราเป็นในตอนนี้นะ เพราะนั้นหยุดนิ่งเบาสบาย ให้ใจใสใส นิ่งนิ่งนุ่มๆกันไปอย่างนี้ นะจ๊ะ พอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวมันก็จะ ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น บางคนก็ค่อยๆชัด บางคนก็ชัดแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันอย่างนั้น แล้วแต่ ใจที่ถูกส่วนเอง มันจะปุ๊บขึ้นมาเลย เราเห็นดวงบุญชัดใสๆ ได้ดีแล้วก็นึก ขยายแบบที่แนะนำเมื่อเช้าเนี่ย คือนึกนิดเดียวนึกเหมือนไม่ได้นึก เหมือนเวลาเราจะไปเข้าห้องน้ำเรานึกว่าจะไปแค่นั้นเอง จะไปเที่ยวไปบ้าน ไปช้อปปิ้งไปอะไรต่างๆนึกคล้ายๆอย่างนั้นแหละนึกนิด เดี๋ยวมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น ขยาย ก็ทั้งมีความรู้สึกตัวเราเนี่ยเป็นโพรง กลวงภายใน เหมือนเป็นอุโมงค์ ที่พองโต ขยายไปเรื่อยๆ กระทั่ง ไร้ความรู้สึกที่กายมนุษย์ เหมือนไม่มีตัวตน เหมือนตัวเราขยายไปสุดขอบฟ้าเลย เป็นท้องฟ้าที่กำลังมองดู ดวงบุญใสๆ ที่อยู่ภายใน และดวงบุญก็ขยายตาม กายต่างๆก็เช่นเดียวกัน กายในกาย กระทั่งถึงกายองค์พระ สำหรับคนที่ทำได้ก็ง่าย ก็จะขยาย และใจจะใส บริสุทธิ์ทีเดียว สว่าง นิ่งแน่นเป็นหนึ่งเดียว ตั้งมั่น สงัดจากกามและบาปอกุศลธรรม ใจที่เกลี้ยงเกลี้ยง มีความสุขที่ท่วมท้นทะลักออกมาเลย เราก็ทำใจนิ่งๆนิ่งอย่างเดียวเป็นผู้ดู นึกนิดเดียวแล้วก็นิ่งอย่างเดียว ดูเฉยๆจะทำให้ความนิ่งเนี่ยมันแน่นขึ้น แน่นคือ ทำให้ ไม่มีอะไรมาทำให้เราหวั่นไหวได้หรือขยื่นณจุดที่เรานิ่ง มันจะ อยากนิ่งในนิ่งกันไปเรื่อยๆเรามีความรู้ที่ แตกต่างจากความรู้ทั่วไปว่า ในนิ่งนี้ยังมีนิ่งกว่านี้อีก ซึ่งจะให้สิ่งที่ดีๆกว่าที่เราเข้าถึงตอนนี้ จะสอนเราอยู่ในตัว แล้วเราก็แค่ดูไปเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ก็จะสว่างณสภาวะธรรมหรือจุดที่เราเข้าถึง ตรงนั้นมันจะชัดใส สว่างบริสุทธิ์ มีความสุขอยู่ข้างใน ในกระแสทานแห่งบุญ ของพระนิพพานก็จะมารวม อยู่กลางกายเราเป็นดวง บุญใสๆเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ใน ชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชน จนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า บุญนี่เราเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จที่จะต่อสู้กับ วิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมาร ได้ กระแสบุญอย่างเดียวถึงจะสู้กับกระแสแห่ง บาปอกุศลธรรมนั้นได้ จะไปสวดอ้อนวอนใครก็ช่วยไม่ได้ ต้อง ทำด้วยตัวเองเนี่ยหยุดการนิ่งอย่างนี้ ความบริสุทธิ์ของตัวเองไปเชื่อม กับผู้รู้ผู้บริสุทธิ์ภายใน เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็จะแก้ ไขกันอยู่ในกลางนั้น ที่มันเป็น วิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ทำให้มีวิบาก กรรมอะไรต่าง เป็นผัง ติดตัวเรา เหมือนเป็นโปรแกรมติดตัวเนี่ย จะถูกเลือกไป คำว่าผังนี่ไม่ได้ แปลว่าเหมือนเอากระดาษมาตีวาดแผนผังอะไรอย่างนั้น มีลักษณะ ที่ต้องเข้าไปเห็นนะ แล้วก็บุญนี่มันจะ ไปแก้กัน พอผังนั้นมันจะเชื่อมมาถึงกายมนุษย์หยาบ ที่จะส่งผล คล้ายๆโปรแกรมเขาเซตไว้ว่า ถ้าบังคับให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ ฆ่าสัตว์ จะต้องอายุสั้น โรคมาก ไปมหานรก จะต้อง มีความทุกข์ทรมาน ยาวนาน เป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ ทรมานในวิธีการอย่างนี้ ละไล่เรื่อยมาเลย ถึงอุสธันรกยมโลก เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานแล้วมาเป็นมนุษย์ที่อายุสั้น ตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดามั่ง ออกจากครรภ์มารดาบ้าง แล้วก็ ทำทีต้องใช้หลายที่เพราะมันจะมี ผังที่ซ้อนๆๆๆกัน เช่นสมมุติทำทีใช้ไป500ครั้งนะ ก็แปลเราก็จะต้องเจอโปรแกรมอย่างเนี้ย ถึง500ครั้ง ซึ่งมันทุกข์ทรมานมาก บุญ ก็จะแก้ตรงนี้ก็จะไปตาม เก็บโปรแกรมอย่างเงี้ย พลิกกันมันตรงกันข้ามกัน จะตรงกันข้าม เพราะนั้นคำว่าบุญไม่ช่วยเนี่ย เราพูดไม่ได้เมื่อเรายังไม่รู้ไม่เห็น สิ่งที่เราจะต้องทำในยามที่เราทำความดี และยังเจอเคราะห์กรรมก็คือต้องอดทน เมื่อเรายังไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาก็นิ่งๆเอาไว้ก่อนอดทน ไม่สู้ไม่หนีแต่ทำความดีมาเรื่อยไป ทำความดีไปเรื่อยๆทำความดีนะบุญมันก็จะเกิด บุญเกิดมันก็จะสอนในตัวเรา ว่าเราควรจะทำอย่างไร จะหลบจะหลีกจะพ้นอย่างไร แต่เมื่อเราอยู่ในบุญนะเข้าก็จะ มีกระแสที่จะดึงดูด คนดีเหตุการณ์ดีๆของดี สิ่งดีๆที่ จะมาช่วยแก้ไขวิกฤต แล้วก็พลิกชีวิต ให้ ไปสู่สิ่งที่ดีไปเรื่อยๆมันก็เป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้ ก็นี่เราก็แผ่เมตตา ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณ ได้เริ่มต้น จากตัวเรา คนข้างเรา ขยายแสงสว่าง แห่งบุญ แห่งความรักและปรารถนาดี ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปครอบคลุม ในสภาธรรมกายสากล เป็นแสงสว่างที่ครอบคลุม ทั่ววัดพระธรรมกาย แผ่นดิน 2,000 ไร่ ขยายไปทั่วอำเภอคลองหลวง ทั่วจังหวัดปทุมธานี จังหวัดข้างเคียง ทั่วประเทศ ให้สว่างไสว ไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ ทั่วโลก กลั่นโลกใบนี้ให้ใส บริสุทธิ์ เป็นโลกแก้ว ให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ หลุดพ้นจากมลทินแห่งบาปอกุศลธรรม ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำ กายวาจาใจ ขยายไปสู่สิ่งแวดล้อม สังคม ไปในบรรยากาศ ไปตามโลกธาตุต่างๆดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว แสงโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ในภพทั้งสาม กามภพ อรูปภพ อรูปภพ ที่มีสรรพสัตว์ที่ ถือกำเนิดด้วยกำเนิดทั้งสี่ ให้มีความสุข สดชื่นเบิกบาน พ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิต ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร จากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมารต่างๆนี่แล้วก็แผ่ขยายออกไป บุญกุศลที่เราทำนี้ อุทิศให้บรรพบุรุษบุพการี หมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว สรรพสัตว์ทั้งปวง ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก ที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นเป็นทัพทวี ให้ตั้งใจกันอย่างนี้นะลุงนะ แล้วก็รวมบุญรวมใจอธิษฐานจิต สิ่งที่เราคิดได้ตั้งใจ ก็ให้ สมหวังดังใจ อย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยดีนี้ ให้มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา เป็นสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในคราวนี้นะ ให้สำเร็จให้ได้เป็นอัศจรรย์ โดยเร็วพลันเนี่ยเราอธิษฐานจิตกันไปพร้อมๆกัน